เถียงกันทำไมเรื่องเดรัจฉานวิชาเนี่ยดิฉันเห็นด้วยเลยพวกที่มันทำเดรัจฉานวิชาพอยิ่งไปพูดแบบนี้นะอีพวกที่มันทำอยู่มันยิ่ง <laughs> เห็นไหมเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขนาดคนเรียนพระไตรปิฎกยังเข้าข้างกูเลย <laughs> อันนี้ไปเถียงกันอะไรก็ไม่รู้ลากยืดลากยาวไปหมดโอ้ย เนี่ยเป็นคนพุทธก็ช่วยกันเผยแผ่แนวคิดสิใครทำดิฉันก็สรรเสริญหมดแหละเออจับมือกันได้ก็จับมือกันเถอะอย่างที่หลวงพี่ธีระได้ร้องเพลงไว้ว่ารักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย
เป็นที่พูดถึงไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะสำหรับการดีเบตกันครั้งแรกระหว่างอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและดร.ณัฐ ณัฐนันท์สุดประเสริฐหรือครูณัฐหนอนพระไตรปิฎกในรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์ อี พี สับอาจารย์เบียร์คำสอนปลอมที่ดำเนินรายการโดยคุณวรเทพสุวัฒนพิมพ์ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรกค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างพาดพิงถึงกันและกันผ่านทางโซเชียลค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการสอนธรรมและหลักคำสอนในพระไตรปิฎกสืบเนื่องมาจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางอาจารย์เบียร์เนี่ยเคยไลฟ์สดตอบโต้พระปทเก้ารูปหนึ่งค่ะที่โพสต์ข้อความแซะแรงว่าธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจเมื่อทัวร์ลงเที่ยววิ่งหาพยอมสมทบสิ้นคิดทุกเมื่อเกิดที่ไหนย่อมดับที่นั่นคือมิจฉาทิฏฐิสังกัปปะมิจฉาวาจามิจฉากัมมันตะมิจฉาอาชีวะมิจฉาวายามมิจฉาสติมิจฉาสมาธิมิจฉาพระเหล่านั้นจะทำอะไรได้เล่านี่คือไม่รู้จักทำทำไฉนน้อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏแก่เธอได้โลกคือการละครซึ่งจากการตรวจสอบค่ะก็คือโพสต์ของพระมหาวัฒนาคำเคนนั่นเองค่ะและจากโพสต์นี้เองค่ะทำให้อาจารย์เบียร์เนี่ยไลฟ์สดฟาดยับดับแสงแหกทุกทัวร์ด่าฉ่ำด่ารัวแบบไม่พักเลยล่ะค่ะและมีบางช่วงบางตอนค่ะที่ท้าทายพระปทเก้ากล้าโต้วาทะกับตนหรือไม่แล้วก็มีการพาดพิงไปถึงดร.ณัฐในทำนองที่ว่าเขาส่งมาเป็นตัวแทนในการล้มล้างโค่นล้มตนให้ล่มจมลงไปแทนที่จะมาช่วยกันขวนขวายในการรวบรวมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ดำรงสืบไป แต่กลับมารวมตัวกันเพื่อโค่นล้มหลักคำสอนของพระศาสดาเลยเป็นเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ค่ะได้มาเคลียร์กันแบบชัดๆถกเถียงกันในเรื่องของพุทธวจนะและพระไตรปิฎกรวมไปถึงเรื่องแม่มดหมอดูตายไปเป็นเปรตอีกทั้งยังมีเรื่องของเดรัจฉานวิชาที่ยังเป็นข้อถกเถียงกันด้วยค่ะซึ่งหลังจากที่จบรายการค่ะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าความคิดเห็นของชาวเน็ตหรือผู้ชมเนี่ยก็แบ่งกันออกเป็นสองฝ่ายค่ะมีทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างแต่โดยรวมแล้วค่ะก็มองว่าเมื่อทั้งคู่ได้พูดคุยและเกิดความเข้าใจกันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะที่จะช่วยกันเผยแพร่พระพุทธศาสนาค่ะขณะที่แพรรี่ไพรวัลย์ค่ะอดีตพระเปรียญธรรมเก้าประโยคเนี่ยก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจากจบดีเบตนี้ค่ะโดยเจ้าตัวบอกว่าขอพูดแบบกลางๆและกันว่าที่เขาเถียงกันนี้จะเถียงกันไปทำไมเรื่องเดรัจฉานวิชาเข้าใจว่าพระทำไม่ได้อุบาสกคุณจะศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย อุบาสกก็ต้องไม่ไปทำเรื่องพวกนั้นเราก็เห็นกันอยู่ถามว่าสุดท้ายแล้วส่วนที่มันเป็นความดีงามมีไหมแล้วที่มันมีปัญหาล่ะเราก็เห็นเห็นกันอยู่พอไปชักจูงชักนำคนคนดูดวงแล้วสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการชักจูงคนไปทำพิธีกรรมไปหลอกลวงไปเพ่งเล็งเอาทรัพย์มันก็มีจริงๆจนคนเขาเสียหายเดือดร้อนอย่างกรณีของเรื่องชินแสที่ออกข่าวเราเห็นโทษอันนี้เราก็อยากจะมาปลุกให้คนตื่นกลับมาพึ่งตัวเองตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเชื่อของหลักพฤติกรรมหลักการกระทำมากกว่าที่จะไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นประโยชน์เป็นเรื่องของประโยชน์แค่นี้ก็พอแล้วถ้าเป็นคนพุทธก็ช่วยกันเถอะประโยชน์เป็นเรื่องของประโยชน์ดวงดาวจะทำอะไรได้มุ่งเน้นในเรื่องของคำสอนที่มันดูเป็นประโยชน์อัตตะโถอัตตะนาคตังประโยชน์เป็นเรื่องของประโยชน์ทำตอนไหนก็ได้ประโยชน์ตอนนั้นเป็นคนพุทธก็ช่วยกันเผยแพร่แนวคิดสิที่มันเป็นพุทธแบบนี้ไงคนจะได้หันกลับมามีความเข้มแข็งทางจิตใจมันจะได้นับถือศาสนาพุทธแบบที่เป็นพุทธจริงๆสักทีใครทำดิฉันก็สรรเสริญหมดแหละไม่ใช่แค่อาจารย์เบียร์ทำอาจารย์ณัฐทำดิฉันก็สรรเสริญช่วยกันเป็นกำลังสำคัญของพระศาสนาดิฉันเห็นด้วยเลยพวกที่มันทำเดรัจฉานวิชาพอไปพูดแบบนี้แล้วพวกมันที่ทำอยู่ก็ดีใจใหญ่เห็นไหมเห็นไหมคนเรียนพระไตรปิฎกยังเข้าข้างตูเลยมันไปพูดเรื่องไก่กันทำไมรู้ว่าวิชาอื่นมันไม่ใช่สิ่งที่จะศึกษาแล้วนำไปสู่การบรรลุมรรคผลมันก็เรียกว่าเดรัจฉานวิชาหมดนั่นแหละแต่เราต้องไปเฉพาะเจาะจงว่าเรากำลังพูดถึงเดรัจฉานวิชาในบริบทอันไหนบริบทอันที่เป็นโทษจริงๆไม่ใช่สัมมาอาชีวะมันเป็นการหาเลี้ยงชีพโดยที่สุดท้ายแล้วมันก็มีปลายทางไปสู่การหลอกลวงเพ่งเล็งเอาทรัพย์คนอื่นเราโฟกัสกันแค่ตรงนี้ที่เห็นปัญหาก็เลยอยากพยายามติพยายามพูดอย่างน้อยๆให้คนได้ตื่นรู้เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเพราะมันมีเยอะมากอยู่ในทุกวันในสังคมไทยอันนี้ไปเถียงกันอะไรก็ไม่รู้ลากยืดลากยาวกันไปหมดช่วยโฟกัส scope ให้มันแคบลงมาได้ไหม
ที่เขาเถียงกันนะเถียงกันทำไมเรื่องเดรัจฉานวิชาเข้าใจพระทำไม่ได้แต่ถ้าคุณจะเป็นอุบาสกใช่ไหมถ้าคุณจะเป็นอุบาสกคุณจะมีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยอุบาสกก็ต้องไม่ไปทำอะไรเรื่องพวกนั้นหรอก เราก็เห็นกันอยู่ โดยที่สุดท้ายแล้วถามว่าไอ้ส่วนที่มันเป็นความดีงามมีไหมแต่ไอ้ที่มันมีปัญหาล่ะ เราก็เห็นกันอยู่ พอไปชักจูงชักนำคน ดูฤกษ์ดูดวงและสุดท้ายก็ไปลงเอยด้วยการชักจูงคนไปทำพิธีกรรม ไปหลอกลวงไปเพ่งเล็งเอาทรัพย์ก็มันก็มีจริงๆจนคนเขาเสียหายเดือดร้อนไง อ่ะอย่างกรณีเรื่องสินแสเรื่องอะไรเนี่ยที่ออกข่าว เราเห็นโทษอันนี้เราก็อยากจะมาปลุกให้คนน่ะตื่น กลับมาพึ่งตัวเองตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเชื่อเรื่องของ หลักของหลักพฤติกรรมหลักการกระทำมากกว่าที่จะไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่น ประโยชน์เป็นเรื่องของประโยชน์แค่นี้ก็พอแล้วถ้าเป็นคนพุทธก็ช่วยกันเถอะมุ่งเน้นคำสอนที่ทำให้คนมันเห็นว่าเออประโยชน์เป็นเลิกของประโยชน์ดวงดาวจะทำอะไรได้ อืม อัตโถอัฏฐสะนคตังไง อัตโถอัฏฐสะนคตังประโยชน์เป็นเรื่องของประโยชน์ทำตอนไหนก็ได้ประโยชน์ตอนนั้น เนี่ยเป็นคนพุทธก็ช่วยกันเผยแผ่แนวคิดสิ เผยแผ่แนวคิดที่มันเป็นพุทธแบบนี้ไง คนมันจะได้หันกลับมามีความเข้มแข็งในทางจิตใจ มันจะได้นับถือศาสนาพุทธกันแบบที่เป็นพุทธจริงๆสักที ใครทำดิฉันก็สรรเสริญหมดแหละไม่ใช่อาจารย์เบียร์ทำถ้าอาจารย์นัททำดิฉันก็สรรเสริญอาจารย์นัท ดิฉันก็สรรเสริญ ใครทำดิฉันก็สรรเสริญหมด ช่วยกันเป็นกำลังสำคัญของศาสนา ใช่อันนี้ดิฉันเห็นด้วยเลยพวกที่มันทำเดรัจฉานวิชาพอยิ่งไปพูดแบบนี้นะอีพวกที่มันทำอยู่มันยิ่ง <laughs> เห็นไหมเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขนาดคนเรียนพระไตรปิฎกยังเข้าข้างกูเลย <laughs> มันไปพูดเรื่องไกลทำไมรู้ว่า วิชาอื่นที่มันไม่ใช่สิ่งที่ศึกษาแล้วนำไปสู่การบรรลุมรรคผลมันก็เรียกว่าเดรัจฉานวิชาหมดแหละแต่เราต้องไปเฉพาะเจาะจงว่าเรากำลังพูดถึงเดรัจฉานวิชาคำคำนี้ในบริบทอันไหน บริบทอันที่มันเป็นโทษจริงๆและมันไม่ใช่สัมมาอาชีวะ มันเป็นการหาเลี้ยงชีพโดยที่สุดท้ายแล้วมันมีปลายทางไปสู่การหลอกลวงเพ่งเล็งเอาทรัพย์คนอื่นเราโฟกัสกันแค่ตรงนี้สโคปมาแค่นี้ที่เห็นปัญหาก็เลยพยายามติพยายามพูด เพื่ออย่างน้อยให้คนมีความตื่นรู้และจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเพราะว่ามันมีเยอะมากขึ้นมากขึ้น อยู่ทุกวันในสังคมไทยไง แค่ตรงจุดนี้แค่นี้ อันนี้ไปเถียงกันอะไรก็ไม่รู้ลากยืดลากยาวไปหมดโอ้ย <laughs> โฟกัส scope ลงมาให้มันแคบหน่อยได้ไหม <laughs> ช่วย scope ลงมาหน่อยได้ไหม เออ นะฮะ
แต่ว่าก็จะขอพูดแบบกลางๆเข้าใจทั้งสองส่วนทั้งอาจารย์นัทดิฉันก็เข้าใจว่าเขาคงจะเห็นอันตรายบางอย่างในบางมุมของเขาในมุมที่เขาศึกษาพระไตรปิฎกที่เยอะหรือมากกว่าอาจารย์เบียร์ที่ศึกษาหรือมากกว่ากลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าพุทธวจนะศึกษาเขาก็อาจจะเห็นและเป็นห่วงเป็นกังวลว่าเมื่อมันมีการไปยึดพุทธวจนะเป็นหลักจนไม่ให้ความสำคัญกับตัวพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์อื่นๆรองเลยในมุมของเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นการลดทอนคุณค่าของพระไตรปิฎกเพราะมันศึกษาไม่ครบถ้วน ถ้าไม่พูดแบบอาจารย์เบียร์อธิบาย มันก็จะกลายเป็นการไปลดทอนคุณค่า หรือการเข้าใจผิดแบบตกหล่นในบางส่วนบางเรื่อง ที่ตัวที่เขาย่อยมาพูดหรือเขียนไว้ในมุมนี้ก็เข้าใจ แต่ว่าดิฉันมองเป็นกลางทั้งสองฝ่าย ดิฉันมองว่าทั้งสองส่วนเลย ทั้งของอาจารย์นัทและของอาจารย์เบียร์ ทั้งของคนที่ศึกษาพระไตรปิฎกและของคนที่ศึกษาพุทธวจนะ ก็ล้วนแล้วแต่มีความมุ่งมั่น ก็อยากจะเชิดชูและรักษาไว้ซึ่งศาสนานั่นแหละแต่อย่าทำท่าทีโดยที่ไม่เป็นมิตรต่อกันเลย ดิฉันไม่อยากเห็นแบบนั้น จับมือกันได้ก็จับมือคุยกันเถอะ ทำงานศาสนาจริงๆ ขอพระสัจธรรมคำสอนจงดำรงอยู่สิ้นกาลและนาน ขอเถอะนะคะ อย่างที่หลวงพี่ธีระได้ร้องเพลงไว้ว่า รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย
ก็พูดแบบกลางๆว่าเข้าใจทั้งสองส่วนนั่นแหละเข้าใจ ในส่วนของอาจารย์นัทดิฉันก็เข้าใจว่าเขาก็อาจจะเห็น เห็น อันตรายในบางอย่างในบางมุมของเขาในจุดที่เขาศึกษาพระไตรปิฎกแบบ แบบเยอะกว่าหรือมากกว่าที่อาจารย์เบียร์ศึกษาหรือมากกว่ากลุ่มที่เรียกตัวเองว่าพุทธวจนะศึกษาเขาก็อาจจะเป็นห่วงเป็นกังวลว่าเออเมื่อมันมีการไปยึดพุทธวจนะเป็นหลักจนจนแบบไม่ให้ความสำคัญกับตัวพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์อื่นๆลองเลยเนี่ยเขาก็กลัวในมุมนึงเขาก็กลัวว่า มันก็จะเป็นการลดทอนคุณค่าของตัวพระไตรปิฎก เข้าใจไหมแล้วเดี๋ยวมันก็จะทำให้พอมันศึกษาไม่ครบถ้วนอะไรแบบแบบเนี้ย ถ้าไม่ถ้าไม่พูดแบบที่อาจารย์เบียร์อธิบายมันก็จะกลายเป็นการ การไปลดทอนคุณค่าหรือการเข้าใจผิดแบบตกหล่นในบางส่วนบางเรื่อง ที่ตัวไอตัวที่เขาย่อยมามันไม่ได้พูดหรือไม่ได้เขียนไว้อ่ะก็เข้าใจในมุมนี้ก็เข้าใจแต่ว่าดิฉันมองเป็นกลางๆทั้งสองฝ่ายดิฉันมองว่าทั้งสองส่วนเลยทั้งของ อาจารย์ณัฐ ทั้งของอาจารย์เบียร์ทั้งของคนที่ศึกษาพระไตรปิฎกหรือของคนที่ศึกษาพุทธวจนะก็ล้วนแล้วแต่มี มีความมุ่งมั่นมีความ อะไรอ่ะมีความ อะไรบางอย่างในการที่ก็อยากจะเชิดชูและก็รักษาไว้ซึ่งพระศาสนานั่นแหละ เออแต่อย่ามาอย่าทำแบบโดยลักษณะที่มันมีท่าทีที่มันไม่เป็นมิตรต่อกันเลยดิฉันไม่อยากเห็นแบบนั้น นะคะ ดิฉันไม่อยากเห็นแบบนั้น เออจับมือกันได้ก็จับมือกันเถอะนะคะ เออ จับมือกันได้ก็จับมือกันและทำงานเพื่อพระศาสนาเพื่อพระศาสนาจริงๆนะคะเออพุทธศาสนังจิรังติฏฐตุขอพระศาขอพระพระศาพระสัทธรรมคำสอนจงดำรงอยู่สิ้นกาลนาน นะคะ <laughs> นะคะ ขอเถอะนะคะ ขอเถอะนะคะ <laughs> อย่างที่หลวงพี่ธีระได้ร้องเพลงไว้ว่ารักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย <laughs>
เน้นประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญดูที่เจตนาดูที่ประโยชน์เป็นที่สำคัญนะคะอะไรที่บอกกล่าวกันได้เรื่องหยิบหยิบย่อยๆบอกกันได้แนะนำกันได้ก็บอกกล่าวแนะนำกันไปดิฉันว่ามันเป็นประโยชน์แทนที่จะมามองว่าเราเป็นฝั่งตรงข้ามกันหรืออะไรกันดิฉันมองไม่เห็นเลยว่าทำไมเราต้องมาขัดแย้งกันดิฉันก็พยายามที่จะนึกอยู่นะว่าทำไมถึงขั้นต้องมาขัดแย้งกันแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นดูที่ประโยชน์ดีกว่าค่ะทุกวันนี้คนที่อ้างตัวว่าเป็นสายพุทธวจนะเขาสอนแล้วเขาทำให้คนพุทธออกห่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมถ้าเขาทำแล้วทำให้คนออกห่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติอะไรที่มันเป็นตรงข้ามกับพระธรรมพระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ไปปฏิบัติอีกแบบหนึ่งอันนี้ค่อยมาตำหนิติติงกัน ดิฉันก็จะไม่ว่าเลย มีอริยสัจไม่สอนอริยสัจไปสอนอย่างอื่น ดิฉันก็จะช่วยด้วยถ้าเป็นแบบนั้น มีคฤหัสถธรรมไม่สอนคฤหัสถธรรม ไปสอนอย่างอื่น ดิฉันก็จะว่าด้วย ดิฉันยังไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงขนาดนั้นนะ มันยังคุยกันได้ มันยังอยู่ในจุดที่เราสามารถคุยกันได้ค่ะ มันยังไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นขนาดนั้น ยังไม่ถึงกับการแยกนิกายขนาดนั้นค่ะ ยังคุยกันได้ ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะคะ เห็นคุยกันได้ดิฉันก็ดีใจ แลกเปลี่ยนกันได้ดิฉันก็ดีใจด้วยค่ะ
เน้นประโยชน์เป็นสำคัญ ดูที่เจตนาดูที่เจตนาดูที่ประโยชน์เป็นสำคัญนะคะเรื่องยิบยิบย่อยๆบอกกันได้แนะนำกันได้ก็บอกกล่าวแนะนำกันไป นะคะ ดิฉันว่าจะเป็นประโยชน์ บอกกล่าวแนะนำกันไปนะคะมันจะเป็นประโยชน์นะ เออมันก็จะเป็นประโยชน์ แทนที่จะมามามองว่า เราเป็นฝั่งตรงข้ามกันหรืออะไรกันนะคะมันไม่ดิฉันไม่เห็นอะไรเลยว่าทำไมเราจะต้องมาแบบขัดแย้งกัน คือพี่ฉันพยายามจะนึกอยู่นะว่าทำไมวะ ต้องมาถึงกับขั้นว่าเราต้องมาขัดแย้งกันแบบจริงจังอะไรขนาดนั้น ดูที่ประโยชน์ดีกว่า ดูที่ประโยชน์ เออเขาสอนเขาสอนแล้วเขาทุกวันนี้คนที่อ้างตัวว่าพุทธเป็นสายพุทธวจนะเขาสอนเขาสอนแล้วทำให้คนพุทธแบบ ออกห่างจากคำสอนของพระเจ้าไหม เออถ้าเขาทำแล้วทำให้คนออกห่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติอะไรที่มันเป็นตรงข้าม กับพระธรรม พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ไปปฏิบัติอีกแบบนึงเอออันนั้นน่ะค่อยตำหนิค่อยติติงกัน ดิฉันก็จะไม่ว่าเลยดิฉันก็จะไม่ว่าเลยแบบนั้นดิฉันจะไม่ว่าเลย อืม เออ ถ้าทำแบบนั้นนะ มีอริยสัจไม่สอนอริยสัจ ไปสอนอย่างอื่น ดิฉันก็จะช่วยด้วยถ้าเป็นแบบนั้นนะ เออ มีฆราวาสธรรมไม่สอนฆราวาสธรรมไปสอนอย่างอื่นดิฉันก็จะว่าด้วย นะคะ ดิฉันยังไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงขนาดนั้นนะมันยังคุยกันได้ มันยังอยู่ในจุดที่เราสามารถคุยกันได้อะไรกันได้ นะคะยังอยู่ในจุดที่ดิฉันรู้สึกว่าเราสามารถคุยกันได้ยังคุยกันได้อยู่ มันยังไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงกับการแยกนิกายขนาดนั้นนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงกับการแบบประกาศแยกนิแยกนิกายไปอีกนิกายหนึ่งยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะยังคุยกันได้ ยังคุยกันได้ ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะคะ ขออนุญาตให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะคะเห็นเห็นคุยกันได้ดิฉันก็ดีใจดิฉันไม่ได้อะไรหรอกเห็นเขายังคุยกันได้ไปออกรายการคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ดิฉันก็ดีใจค่ะ ดิฉันดีใจ คุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ดิฉันก็ดีใจ
โดยทางเพจ Facebook ของดร.ณัฐเองค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงแพรรี่ไพรวัลย์รายยาวเหยียดเลยล่ะค่ะโดยเธอระบุว่าถึงหนูแพรรี่พี่ได้ทราบในสิ่งที่หนูยังอาจจะเข้าใจผิดถึงที่พี่พูดถึงหนูถ้าพี่พูดอะไรที่ทำให้หนูคิดหรือรู้สึกไม่ดีอย่างนั้นได้โปรดบอกพี่ที่ผ่านมาไม่นานนี้ในกลุ่มสมาคมศิษย์เก่ามหาจุฬาที่พูดถึงหนูในโพสต์ที่มีคนในกลุ่มพูดถึงหนูพี่พูดว่าหนูเป็นคนมีบุญมากได้ร่ำเรียนศึกษาภาษาบาลีจนเป็นถึงประโยคเก้าพี่ใช้คำเรียกหนูว่าท่านมหาทางทางที่ทุกวันนี้หนูก็คือหนูแพรรี่แต่ถ้าพี่จะพูดถึงหนูในทางบาลีพี่จะเรียกหนูว่าท่านมหาเหมือนที่พี่เคยเรียกกันมาโดยตลอดพี่ยังบอกอีกว่าถ้าวันนี้บุญได้สักครึ่งหนึ่งของหนูได้เรียนบาลีและจดจำได้สักครึ่งของมหาประโยคเก้านาคหลวงก็ดีแต่ชาตินี้ไม่มีบุญต้องรอไว้ชาติหน้าเดี๋ยวหลังจากวันที่ยี่สิบแปดพี่จะพยายามไปหาโพสต์นี้ที่พี่แสดงคอมเมนต์ไว้พี่ยังจำได้ไม่เคยลืมมีครั้งหนึ่งที่มหาจุฬาวัดมหาธาตุพี่เดินเข้าไปที่มหาวิทยาลัยพี่ไม่ได้เห็นหนูด้วยซ้ำแต่หนูกลับส่งเสียงเรียกว่าโยมอาจารย์นัทสบายดีไหมอาตมาติดตามโยมอาจารย์ตลอดนะพี่หันมาตามเสียงยกมือไหว้แล้วตอบว่าสบายดีเจ้าค่ะท่านมหาท่านมหาสบายดีอยู่นะคะหนูก็ตอบว่าเจริญพรโยมอาจารย์อาตมาสบายดีพี่จำได้ทุกคำจำได้ถึงสายตาและแววตาที่มองพี่อยากให้กำลังใจพี่ไม่เคยลืมแม้แต่คำเดียวก็ไม่เคยลืมเพราะมันคือความทรงจำที่ดีที่พี่มีต่อหนูหนูจำได้ไหมสิบกว่าปีก่อนหนูยังเป็นมหาหนุ่มน้อยเราขึ้นเวทีเสวนาด้วยกันหัวข้อการเสวนาเป็นอะไรที่ก็แล้วแต่พี่จะดึงเข้าเรื่องของพระรูปหนึ่งที่เป็นคู่กรณีของพี่เสมอจนหนูแอบหัวเราะแล้วบอกว่าโอ๊ยอาจารย์นัทน่ะหรอจะไปขึ้นเวทีไหนก็ต้องพูดถึงเรื่องพระชื่อพระรูปนั้น หนูเคยเห็นพี่ด่าว่าหรือตำหนิใครหรือแขวะใครใน Facebook ของพี่ไหมถ้าพี่จะติติงอะไรก็จะติโดยธรรมเสมอวันนี้หนูอาจจะเข้าใจผิดหรือมีใครบางคนที่บอกให้หนูเข้าใจผิดหรือสื่อในความเข้าใจผิดก็ตามแต่พี่ขอยืนยันว่าทุกไลฟ์ที่พี่ไลฟ์ถึงน้องเบียร์ไม่เคยมีภาพที่ไม่ดีอะไรของหนูอยู่ในจินตนาการของพี่เราไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันวันนี้ที่หนูพูดถึงพี่ว่าหนูเห็นว่าการดีเบตมีหัวข้อดีเบตที่ไม่เป็นประโยชน์พี่ได้ชี้แจงแล้วด้วยอรรถะด้วยธรรมและไม่ได้ชี้แจงแต่เฉพาะหนูคนเดียวชี้แจงถึงทุกคนที่มีความคิดแบบนั้นและขอให้จำไว้ว่าไม่ว่าใครจะชอบหนูหรือไม่ชอบหนูหรืออะไรก็ตามพี่ไม่มีวันทำร้ายหนูไม่ว่าทางใดก็ตามสิ่งที่หนูตัดสินใจทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่พี่ไม่เคยก้าวก่ายเลยสุดท้ายนี้หากสิ่งที่พี่พูดไปพูดถึงหนูเพราะเรารู้จักกันหากทำให้หนูรู้สึกไม่ดีพี่ต้องขอโทษหนูด้วยไม่ว่าพี่จะได้ทำหรือไม่ได้ทำได้พูดหรือไม่ได้พูดขอแค่ถ้าหนูรู้สึกไม่ดีพี่ก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าพี่เข้าใจอะไรที่ผิดไปเราคุยกันเหมือนสิบกว่าปีก่อนได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเคลียร์กันจบสยบศึกค่ะแต่หลังจากนี้จะมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นใหม่ให้ต้องมาดีเบตกับใครอีกหรือไม่นั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะ